สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันจิรา Cooking Adventure นะคะ จะแชร์นิดนึงเกี่ยวกับผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ คือปีนี้ก็คิดว่าตัวเองก็กินไปเยอะแล้ว ก็เลยคิดว่าเอยพอแล้วไม่เอาไม่เอาแล้ว แล้วใน Facebook เจอแม่ค้าเขาก็โพสต์ว่านี่นะ เนี่ย ทุเรียนเนี่ย รอบนี้รอบสุดท้ายของปี ทุเรียนหมอนทอง พันธุ์ป่าละอู พันธุ์ใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวนี้มีมีหลายพันธุ์มากอะ่ะ หอม หอมมาก คือจะพลาดได้ยังไงอีก ทุเรียนแพ็คละสามสิบเก้าเหรียญค่ะตอนนี้ ก็แพ็คละสามสิบเก้าเหรียญ เดี๋ยวออยคิดเป็นเงินไทยให้ดูนะ ว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็นี่ค่ะ ออยก็สั่งมังคุดด้วย ก็คือเออ ก็อยากกินด้วยอ่ะ มังคุดน่ะ นี่กิโลละยี่สิบห้าเหรียญค่ะ ก็ โอ้ มันก็อยากกินแหละนะ ก็ลองดู แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ชอบ นี่ก็ชอบเหมือนกันเลย บะจ่าง ลูกละแปดเหรียญค่ะ ก็ลูกใหญ่อยู่นะ ตอนแรกอะเหตุผลที่ต้องกลับมาซื้อทุเรียนอีกอะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแม่ค้าเขาโพสต์ว่า ส่งถึงบ้าน ซึ่งอันนี้แหละที่ออยเคลียร์ผ่านไม่ได้ ส่งถึงบ้านก็เลยต้องสั่งก็เพิ่มอีกห้าเหรียญค่ะ ก็เลยแบบเออ ก็สั่งให้เขามาส่งถึงบ้านก็คือถ้าจะให้ออกไปซื้อหรือว่าออกไปรับอะคือออยก็ลำบากออยก็ไม่สะดวก แล้วช่วงนี้ล็อกดาวน์ก็คือมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ มันค่อนข้างยาก พอบอกว่าบริการส่งถึงบ้านเพิ่มห้าเหรียญโอเคได้กิน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองดูนะว่าอร่อยไหม โอเค ready to eat เดี๋ยวต้องลองบ๊ะจ่างก่อน กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินหวานโอ้ยวันนี้มีดอกไม้ด้วยค่ะ เป็นผลพลอยได้จากวันเกิดลูกสาวนี่ค่ะบ๊ะจ่าง
I never tried this. This is unusual. Huh?
เออ บ๊ะจ่างก็อร่อยอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนที่ไทยเลยนะ ที่เป็นลูกเล็กๆอะไม่เหมือนกับที่ออยเคยกินที่ที่ใต้อะค่ะ ที่ตอนที่ออยกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อร่อยอยู่ค่ะ รสชาติได้อยู่ นี่ก็กินทุกอย่างเลยขนาดมีพริกไทยนะเนี่ย นี่คือมื้อเย็นค่ะ เป็นเป็นมื้อเย็น
Durian. Yummy. No, it's nice. It's nice. It's sweet.
อืม
Mm. Mm.
อืม
Very nice. My dessert. And dinner.
มาลองกินทุเรียนค่ะ กินข้าวแล้ว กินหวานค่ะ หวานนี้ก็คือผลไม้ อืม อร่อย คือมันก็จะนิ่มนิดนึง แต่ไม่ได้นิ่มมาก ไม่ได้นิ่มเละ คือออยก็ชอบแบบนี้นะ อร่อยอยู่หวาน มันซ้ำถูกใจ ส่งท้ายซีซั่น นี่ลูกสาวคนไทย กินทุกอย่างเลย กินทุเรียน
You're Italian. You're Italian.
คนโตไม่กินอะไรเลย ไม่แม้แต่จะลอง
You're Aussie. I miss Megan. Mm, looks good. Looks really good. Now, how does it taste? Good question. Mm.
อืม
No, I love it.
นี่ก็น่าจะไทยแล้วค่ะ
Mm. Thai Italian.
กินทุกอย่าง กินเป็นทุกอย่างเลย ไม่หรอ
Can you turn it down, please?
ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ปีนี้จบสวยค่ะ ซีซั่นนี้จบอย่างสวยเลย ถูกใจค่ะ หวาน อร่อย คือว่าจะไม่แล้วไง แต่ มันก็ต้องอะนะ อืม ชอบมากเลยอะ ถูกใจอะ มีความสุข มันต้องกินให้หมดค่ะ ไม่งั้นนอนไม่หลับ นี่ก็เป็นคิวของมังคุดค่ะ เดี๋ยวจะลองมังคุดหน้าตาดี ถูกใจตรงหน้าตาแล้วตอนนี้ อร่อยค่ะ อร่อย สด ปีนี้จบสวย ไม่มีอะไรค้างคา ไม่มีอะไรตะขิดตะขวงใจเลย ทุเรียนก็อร่อย มังคุดก็ผ่านค่ะ ขอบคุณที่ชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย